สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำขนมจีนน้ำยากะทิกันจ้า เป็นน้ำยาปลาโดราเดนะคะ ยายชอบปลาแบบนี้มากค่ะ เนื้อเขาจะคล้ายๆปลานิลนะคะ และที่สำคัญเขาจะไม่มีก้างเล็กก้างน้อยเยอะนะคะ จะมีเฉพาะตรงกลางก้างใหญ่ๆเนาะ วัตถุดิบของเราก็มีแค่ไม่กี่อย่างนี่เองค่ะ ยายจะใช้แกงแดงหนึ่งช้อนพูนๆเลยค่ะ หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ พริกแห้งสักกำมือหนึ่งค่ะ กระชายก็สักประมาณกำมือหนึ่ง ต้นหอมไว้โรยหน้าค่ะ กะทิยายก็จะใช้สักกระป๋องครึ่งนะคะ อันนี้กระป๋องครึ่งลิตรเนาะ ลูกชิ้นค่ะ ลูกชิ้นปลาทำเองจ้า มากน้อยตามชอบเลยค่ะ เราทำเองเราก็ใส่เยอะหน่อยเนาะ ปลาโดราเดยายก็จะใช้สามตัวจ้า ก่อนอื่นเลยเราจะเอาปลาไปต้มก่อนนะคะ ใส่ปลาลงไปตอนที่น้ำเย็นๆเลยจ้า ใส่เกลือลงไปนิดนึงค่ะ พริกแห้งนะคะ ล้างน้ำให้สะอาดแล้วก็ทอดไฟอ่อนจ้า พอดำๆประมาณนี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะ ตักออกเลยจ้า กระชายค่ะ ยายจะใส่น้ำเล็กน้อยแล้วก็เอาไปปั่นจ้า ขี้เกียจตำค่ะ ละเอียดดีมากเลยจ้า ปลาสุกแล้วก็แกะก้างเอาไปปั่นกับกระชายเลยจ้า แต่อันนี้ดูเหมือนจะเยอะไปแล้วค่ะ เดี๋ยวยายต้องแบ่งปั่นสองรอบค่ะ ละเอียดเนียนดีมากเลยค่ะ หอมกระชายมากๆเลยจ้า เรามาต้มขนมจีนรอเลยจ้า ก็จะต้มมาเสร็จก็มาน็อกน้ำเย็นนะคะ แล้วก็มาจับเป็นก้อนๆแบบนี้ค่ะ ยายจะไม่ใช้ถุงมือนะคะ มีความรู้สึกว่าใช้แล้วไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ มือเราก็ล้างมาสะอาดแล้วเนาะ เราทำกินเองด้วยค่ะขนมจีนเส้นเล็กๆแบบนี้อร่อยดีค่ะ ช่วงนี้ต้องปิดเสียงค่ะ เพราะว่ามีเพลงดังแทรกมาค่ะ ก็เลยต้องปิดไว้ก่อนเนาะ ขนมจีนของเราก็เสร็จแล้วค่ะ ผักของเราก็จะมีกะหล่ำนะคะ เป็นกะหล่ำหัวแหลมๆค่ะ ภาษาเยอรมันเรียกว่า Spitzkohl ค่ะ เขาจะมีใบบางๆ เหมือนกะหล่ำไทยมากเลยค่ะ แล้วก็จะมีถั่วค่ะ สั่งมาจากพี่คนไทยค่ะ พี่เขาปลูกขายเนาะ ถั่วนั่งสีม่วงค่ะ แล้วก็ถั่วฝักยาวสีเขียว ส่งมาอากาศร้อนๆ เขาก็เลยมีอาการแฟบๆนิดนึงค่ะ แต่ก็กินได้อยู่เนาะ มีโหระพาด้วยนิดนึงค่ะ เดี๋ยวจะมาเล็มๆแถวนี้ละออกดอกหมดแล้วเนี่ย เอาให้โกรนเลยคราวนี้ แล้วก็สาระแหน่จ้า สาระแหน่นี่มีเป็นดงเลยค่ะ กินไม่ทัน น้ำมันที่ทอดพริกนะคะ ใส่ลงไปหน่อยนึงค่ะ แล้วก็ใส่พริกแกงแดงของเราลงผัดให้หอมเลยจ้า ใส่กะทิลงไปครึ่งหนึ่งก่อนค่ะ พอกะทิเดือดก็ใส่ปลาที่เราปั่นลงไปเลยค่ะ คนให้เข้ากันดีแล้วก็ใส่กะทิที่เหลือลงไปค่ะ ถ้ามีความรู้สึกว่าข้นไปก็เติมน้ำได้นะคะ แต่กะทิแค่นี้พอแล้วจ้า ต้มไปสักพักหนึ่งก่อนค่ะ แล้วพอเดือดก็ปรุงรสค่ะ ยายจะใส่ผงนัวไปนิดนึงค่ะ แล้วตามด้วยเกลือค่ะ ถ้าเป็นกะทิยายจะปรุงรสด้วยเกลืออย่างเดียวค่ะ จะไม่ใส่น้ำปลาตอนตอนทำนะคะ ตอนต้มเนาะจะไม่ใส่ค่ะ แต่จะไปใส่ตอนกินค่ะ ชิมเลยจ้า หอมกระชายมากๆเลยค่ะ เติมเกลือไปอีกนิดนึงค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องใส่ลูกชิ้นปลาลงไปอีกเนาะ กะทิกระป๋องครึ่งมันกำลังดีแล้วค่ะ แซ่บแล้วจ้า ไม่ต้องเติมอีกแล้วเนาะกะทิ ตอนนี้ก็ใส่ลูกชิ้นปลาลงไปได้เลยจ้า หม้อนี้ไม่เผ็ดเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าลูกชายจะกินด้วยเนาะ ปกติถ้ายายทำกินคนเดียวแล้วจะเผ็ดกว่านี้เยอะค่ะ พอเดือดอีกทีก็ใส่ต้นหอมไปเลยค่ะ อันนี้เป็นต้นหอมฝรั่งนะคะ ต้นหอมเล็กค่ะ ตามด้วยพริกทอดค่ะ เต็มหม้ออีกแล้วค่ะ คราวนี้ก็จัดเสิร์ฟเลยจ้า น้ำยาปลาโดราเดค่ะ แซ่บๆเลยจ้า ใส่ลูกชิ้นปลา ทำเองด้วยค่ะ ตามสไตล์แม่บ้านต่างแดนนะคะ มีอะไรก็ใส่ไปค่ะ ตามนี้เลยจ้า โรยด้วยพริกทอดค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้ยายก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่จ้า สวัสดีค่ะ